กราบสวัสดีพี่น้องจาก เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งครับช่วงเช้าๆมาเบิ่งทางครัวเอาใหญ่ครัวมาพี่ติแม่ครัว
ชั่วคราวพ่อ
ฮะ
ชั่วคราว
ยังอยู่พุ่นฝนตกบ่
ขน บอนขนของเขายากนะพ่อเขายาก
โอ้เป็นตากินแท้อีหยังนี่เขาเอิ้น
พริกแกงหน้ากากหมู
ฮะ
พริกแกงหน้ากากหมู
โอ้ ผัดพริกแกงใส่ถั่วบ่
จ้ะ
อืม สีสัน น่ากินมากๆ อันนี้เฮ็ดเพื่อทั้งวงหนึ่งวงสองเลยแม่นบ่นี่
ก็เฮ็ดแบ่งคือเก่าจ้ะ วงหนึ่งกับวงหนึ่งวงสองกับวงสองแล้วแต่เพิ่นสิกินไส
วงสองก็เฮ็ดหม้องเก่าพุ่นติ ทางในพุ่นติ
จ้ะ
วันนี้ทีมงานวงหนึ่งเพราะว่ามันก็อยู่นำกันเนาะ
เออ
อืม ให้หนุ่ยเฮ็ดอิหยังซั่นเนี่ย เช้านี่ นะครับตื่นเช้ามาก็ต้องเตรียมกับข้าวเตรียมอาหาร ข้าวเหนียวก็ต้องนึ่งไว้ตั้งแต่เช้า ควนหุยๆนี่เขาก็นึ่งแล้ว ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มี นะ แม่ครัวเฮา ผัดถั่วใส่หมูแล้วไปเบิ่งทางในวงสองเฮ็ดอิหยัง กับข้าว เฮ็ดหยังแม่ เดี๋ยวพาไปชมแม่ครัวเรามีอะไรกินบ้างวันนี้ นะ นะครับอุปกรณ์การแสดงตอนนี้ ของเฮาก็เริ่ม standby ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับรถปั่นเครื่องไฟก็มาแล้ว นะครับเพื่อฉุกเฉินถ้าจะใส่ไฟในโดมไฟมันดับมันหยังก็สิได้ ปั่นไฟ ใส่ฉุกเฉินได้ นะครับปกติเวลาซ้อมกันเนี่ยใส่ไฟอยู่โดมเนี่ยครับใส่ไฟบ้าน เพราะว่าบ่ได้ใส่เครื่องเสียงใหญ่เนาะถ้าใส่เครื่องเสียงใหญ่ก็ต้อง ปั่น ปั่นไฟซอย โอ้ทีมงานวงหนึ่งวงสองก็ยังสลบสลายหลับไหลกันอยู่บ่ทันได้ตื่นกัน ครับพี่ๆฝั่งนี้ทำอะไรกินไปดูกันก่อน สวัสดีครับได้หยังกินกันเนาะยามเช้าสวัสดีครับว่า ครับเอาเลยครับ ม่วนสิผัดคือกันบ่นี่ อยู่พุ่นกับผัดคือกันบ่ เออ สวัสดีครับได้หยังกินเนาะทางนคร โอ้
ยกไปพูดแล้วครับ
บ่อันเดียวกัน <laughs> เมนูเดียวกัน แต่ทางนี้ก็มีข้าวเจ้า ผัดถั่วใส่หมูผัดหมูใส่ถั่วน่ะบ่ อันนี้แกงอะไรโอ้ข้าวต้มต้ม
ต้มเมื่อคืน
ต้มเมื่อคืนยังเหลืออยู่ตัวนี้
ทุกแล้วทุกแล้ว ยกไปเลยยกหมด
มีฮอด มีฮอดซอยจุเดี๋ยวบัด <laughs> ซอยจุหมู <laughs> ซอยจุหมู <laughs> นะครับบรรยากาศทางครัวครับพี่น้องครัวของเราก็ เฮ็ดกันสองวงคือเก่าเพราะว่าช่วงนี้วงหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เข้ามา พักที่สำนักงาน ก็ต้องเฮ็ด กับข้าว standby คือกันนะครับ ใกล้วันเข้ามาแล้วนะครับใกล้วันใกล้มื้อเข้ามาแล้วพี่น้องเหลืออีกแค่สิบมื้อเต็มๆสิบมื้อแต่ว่าทีมงานเฮาสิเหลือเวลาอยู่แค่แปดมื้อ รวมทั้งวันซ้อมใหญ่นะครับ วันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ กลุ่มปิดมาแล้วเด้อครับพี่น้องผู้ใดที่ถามหา มีกลุ่มปิดไหมวันที่สิบเอ็ดตุลาคมเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์มีแน่นอนนะครับ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองพี่น้องเฮาเข้ากลุ่มมาเลยนะครับเดี๋ยวมีรางวัลใหญ่อีกแน่นอน ผู้โชคดีอาจจะได้รับงัวอีกก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรางวัลนั่น พี่น้องเขาจะคอยลุ้นกันแล้วกันว่าสิมีรางวัลหยังแน่ สำหรับที่ผ่านมาก็ได้แล้วนะครับ ได้วัวไปห้าตัวแล้ว เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้งัวไปทั้งเบิดห้าตัวห้าคน ห้าผู้โชคดีแล้วกลุ่มปิดของเฮา วันที่สิบเอ็ดตุลานี่ก็ ลุ้นงัวอีกด้วยเนี่ยเอาว่างัว
ได้อยู่แล้วพ่อเอ้ยบ่ได้
<laughs>
หลวงมีคือบรรยากาศน่ะ
วันที่สิบเอ็ดของเราก็กลุ่มปิดครับพี่น้องเขากลุ่มปิดได้เลยตั้งแต่มื้อนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็ โอนเงินมาแล้วก็ส่งส่งสลิปมานะครับทางแอดมินเฮาก็จะส่งลิงก์ให้ คือเก่านะครับกติกาเดิม เปิดวงอยู่สนามกีฬาบ้านแพงนะครับณบ้านแพง มาแล้วครับพี่น้องกับข้าวเมนูเดียวกันเลยครับอันนี้ ทั้งวงหนึ่งวงสองก็ทำเมนูเดียวกันเพราะว่าก็แบ่งกันเฮ็ดนั่นแหละ แต่เฮ็ด ครัวเดียวเลยมันก็สิบ่ทันเนาะก็สิบ่พอ ก็สิได้แบ่งไว้ให้ทีมงานวงหนึ่งวงสอง เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่เต็มทุกห้องนะฮะเริ่มตั้งแต่ห้องพ่อแหลมไปพุ่นละ ห้องพ่อแหลมห้องเบอร์สิบครับเหลือแต่เลขศูนย์ ข้างล่างห้าห้องข้างบนก็ห้าห้อง ครับสิบเอ็ดตุลาคมนะครับเปิดวง สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาสิบเอ็ดตุลาคมนะครับมี มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ กับข้าวกับน้ำมันเฮ็ดแล้วก็ยกมาไว้แบบ standby พี่ละ ให้ทีมงานเฮาได้กินกัน ก็ถือว่าเป็น เช้าอีกมื้อหนึ่งที่ ทีมงานของเราก็เริ่มทำงานกันทุกระบบนะครับ นี่ครับเหมือนคลิปที่แล้วพามาดูพามาชมโอ้เพิ่นเป็นโหลดแล้วเพิ่นมาใหม่เนาะอ่อนซ้อน <laughs> ผู้ว่าได้โหลดติล่ะ นี่ครับบรรยากาศพาไปเบิ่งทางครัวได้อีหยังกินสำหรับเสาร์นี้ นะครับแม่ครัวของเราพนักงานของเราทำงานกันตั้งแต่เช้าเลย โอ้พุ่นหลับแม่นุ่ยแล้วก็ยัง หลบไปหลบมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ผู้ใดออกรถไม่ป้ายแดงมานี่ ผู้ใดออกรถไม่ป้ายแดงเนาะนี่ ฮะ
เอาเลยหาหนึ่ง
คืออยู่บ่
คือ
<laughs> ผู้บอกสื่อว่าเนาะเนาะ <laughs> หาหนึ่ง สี่เจ็ดห้าหนึ่งป้ายกรุงเทพมหานครรถใครไม่รู้นะฮะ เอ้าสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังแรงใจอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องพาไปเบิ่งทางครัวว่าเช้านี้เพิ่นพากันเฮ็ดหยังกิน พนักงานเฮาได้หยังกินเป็นตามีเหือมีแห้งบ่ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นำครับพี่น้อง แล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะครับมีไลฟ์สดกลุ่มปิด เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท นะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ